เคยเป็นไหมครับ บางทีเราแค่พูดอะไรออกไปเฉยๆ ไม่ได้คิดอะไรมากมายเลย แต่แล้วอยู่ๆครับคำพูดเหล่านั้นน่ะมันก็ดันย้อนกลับมาเล่นงานเราซะอย่างนั้นแหละ บางทีมันก็ตลกนะครับ แบบเอ้านี่เราแค่เพิ่งจะพูดไปเองนะ แต่ทำไมล่ะมันกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้ขนาดนี้ นี่นะครับคือตัวอย่างว่าทำไมบางครั้งการไม่พูดนั้นมันอาจจะมีพลังมากกว่าคำพูดเป็นร้อยเป็นพันคำหลายๆท่านนั้นคงจะเคยได้ยินวลีเด็ดๆหรือคำคมอะไรประมาณนี้มาบ้างแล้วใช่ไหมครับ แล้วเคยสังเกตกันบ้างไหมครับว่ามันจะมีบางคนครับที่พวกเขาดูเหมือนจะมีอะไรที่แบบดึงดูดมากๆ เวลาที่พวกเขาเดินเข้ามาในห้องหรือสถานที่สถานที่หนึ่งเนี่ยพวกเขาก็แทบจะไม่ต้องพูดอะไรสักคำหนึ่งเลย ทุกคนก็จะสามารถรู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของพวกเขา มันไม่ใช่แค่เรื่องของโชคช่วย หรือเรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันจะเป็นเหมือนกับกลยุทธ์อย่างหนึ่งเลยทีเดียวแหละ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ครับมักจะรีบพูด รีบแก้ตัว รีบอธิบาย เมื่อเจอสถานการณ์ที่คำพูดเหล่านั้นน่ะมันอาจจะย้อนกลับมาทำร้าย หรือเมื่อต้องการสร้างความประทับใจใช่ไหมครับ คนที่พวกเขาเข้าใจพลังที่แท้จริงของการสื่อสาร พวกเขาก็จะเลือกนิ่งครับ พวกเขาจะสังเกตการรอคอยจังหวะที่มันเหมาะสม และการนิ่งเงียบนั่นเองที่มันจะสร้างความลึกลับทำให้คนอื่นสงสัยว่า เอ๊ะ เขากำลังคิดอะไรกันอยู่แน่นะตอนนี้น่ะ บางทีคนที่เขาทำอะไรเก่งๆขนาดนี้นะครับ แค่เขาเดินเข้าไปในห้องก็จะสามารถอ่านบรรยากาศออกได้เลยทีเดียว โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยสักคำ เขาก็จะรู้เลยครับว่าใครที่เป็นคนคุมสถานการณ์ตอนนี้ ใครกำลังไม่มั่นใจ ใครกำลังพูดจาโอ้อวด เขาสามารถจับความตึงเครียดที่มันซ่อนอยู่ข้างในได้ จับคำโกหกที่มันอยู่ภายใต้รอยยิ้มได้ หรือแม้แต่เจตนาที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังท่าทีสุภาพต่างๆ คนพวกนี้นะครับ พวกเขาก็จะเป็นนักวางแผนวางกลยุทธ์โดยธรรมชาติเลยทีเดียว แล้วมันก็ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขานั้นมีเวทมนต์หรือว่ามีของขวัญพิเศษอะไรจากพระเจ้าหรอกนะครับ แต่มันเป็นเพราะว่าพวกเขาอะพัฒนาทักษะในการสังเกตอย่างลึกซึ้งต่างหากนะครับ ในโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันก็เป็นโลกที่เสียงดังครับใครๆนั้นก็อยากให้คนอื่นได้ยินเสียงสิ่งที่ตัวเองพูดใช่ไหมครับ แต่มันก็มีคนแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่จะรู้วิธีการที่จะฟังคนอื่นจริงๆ มันมีภาพลวงตาอยู่อย่างหนึ่งครับที่บอกเราว่าคนที่พูดมากๆที่สุดเนี่ยคือคนที่มีอำนาจมากที่สุด แต่จริงๆแล้วอะความเป็นจริงมันตรงกันข้ามเลยนะครับ พลังที่แท้จริงเนี่ยมันจะอยู่ที่คนที่รู้วิธีการที่จะเงียบ แล้วก็สังเกตการณ์ต่างหากครับซุนวูเองก็เคยกล่าวไว้นะครับว่าถ้ารู้เขารู้เราอะรบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งใช่ไหมครับ แต่การที่จะรู้จากคนอื่นได้จริงๆเนี่ยมันต้องใช้มากกว่าแค่คำพูดนะครับ มันต้องใช้ในการรับรู้ สิ่งที่ไม่ถูกพูดออกมาด้วย คนส่วนใหญ่ก็จะเชื่อกันครับว่าการสังเกตนั้นก็คือการมอง แต่ว่าการมองนั้นน่ะมันไม่ได้หมายความว่าเราจะเห็นนะครับ การสังเกตจริงๆแล้วมันคือการจับสิ่งที่มันซ่อนอยู่ภายใต้พื้นผิวนั่นแหละ มันคือการสังเกตความลังเลที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะมีการตอบสนอง การเหลือบมองสายตาเล็กๆน้อยๆ ความตึงเครียดที่ไหล่ของใครบางคนในขณะที่พวกเขากำลังตอบสนอง หรือว่าเสแสร้งทำเป็นผ่อนคลายอยู่ หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงของโทนเสียงที่มันเผยเห็นถึงความไม่มั่นใจที่ซ่อนอยู่ข้างในคำพูดนั้นนะครับ มันก็โกหกกันได้ครับ แต่ร่างกายของเราเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะโกหกเท่าไหร่ครับ มาคิอาเวลลีเองก็เข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียวสำหรับเขาแล้วอ่ะเกมแห่งอำนาจนั้น มันก็ไม่ใช่แค่เกมของการพูดจาโน้มน้าวเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการที่เรานั้นมีความสามารถในการตีความท่าทางการกระทำและสิ่งที่ถูกละเลย ไม่ได้ถูกพูดถึงครับ นักวางกลยุทธ์ที่แท้จริงนะครับ พวกเขาเองก็จะไม่พึ่งพาสิ่งที่ถูกพูดออกมาหรอกครับ แต่ว่าพวกเขาอ่ะจะพึ่งพาสิ่งที่มันถูกเปิดเผยออกมาในรายละเอียดเล็กน้อยๆต่างหากแหละครับ ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนกับพวกหัวหน้าที่ชมเชยลูกน้อง ชมเชยทีมงานครับ แต่กลับหลีกเลี่ยงที่จะสบตาพวกเขาซะอย่างนั้นแหละ เหมือนกับเพื่อนที่สัญญาครับว่าจะสนับสนุนเราจะ support เราเต็มที่ แต่กลับไขว้แขน แล้วก็ถอยหลังไปเมื่อเราน่ะมีปัญหาหรือว่าต้องการความช่วยเหลือจริงๆ คนที่ยิ้มให้กับเรา แต่กลับเม้มริมฝีปากเข้าหากัน หลังจากที่เขาพยายามจะกลั้นบางอย่างที่เขาไม่อยากจะพูดออกมา เพื่อนร่วมงานที่เห็นด้วยกับเราทุกอย่างครับ แต่กลับหันเท้าไปทางประตู พร้อมที่จะเดินออกไปได้ทุกเมื่อ หรือแม้แต่ผู้นำที่อ้างว่าตัวเองมั่นใจ แต่ไหล่ยังคงตึง และมือก็อยู่ไม่สุข สิ่งที่สำคัญจริงๆเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะไม่ได้ถูกพูดออกมาดังๆหรอกครับ แต่มันจะถูกซ่อนอยู่ในท่าทาง การหยุดชะงักในสิ่งที่ถูกละเลย ไม่ได้ถูกพูดถึง แค่นี้เนี่ยมันก็จะเผยให้เห็นอะไรมากมายแล้วใช่ไหมครับ แล้วลองนึกถึงภาพคนที่แบบพูดมากเกินไปสิครับ คนที่ทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่น คนประเภทนี้ก็จะกลายเป็นคนที่สามารถคาดเดาได้ง่ายมากๆเลย คนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ก็จะกลายเป็นคนที่อ่อนแอในที่สุด ในเกมหมากรุกเนี่ยนะครับ ผู้เล่นที่ใจร้อนก็จะเดินหมากโดยที่ไม่มีแผนอะไรครับ และสุดท้ายน่ะก็จะตกหลุมพรางของคู่ต่อสู้ไป ในชีวิตจริงของเรานั้นมันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับ ทุกท่านเคยสังเกตกันไหมครับว่าบางคนเนี่ยเขาก็เหมือนกับจะรู้วิธีการทำสิ่งที่ถูกต้อง ในเวลาที่เหมาะสมเป๊ะๆเสมอเลย เขาตอบสนองอะไรออกมาได้อย่างแม่นยำไม่มีการลังเล ราวกับว่าเขารู้เรื่องราวเหล่านี้ล่วงหน้าว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของใครฉลาดกว่าใคร หรือว่าแข็งแรงกว่าใครหรอกนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของการสังเกตการรับรู้มากกว่าครับทุกท่าน แต่ว่าการสังเกตเนี่ยมันไม่ใช่แค่การที่เราจะเข้าใจคนอื่นอย่างเดียวนะ มันยังเผยให้เห็นด้วยว่าจริง ๆ แล้วอ่ะตัวเราเป็นคนยังไง ถ้าเรายังไม่รู้ว่าอะไรคือตัวกระตุ้นทางอารมณ์ของเราครับ เราก็จะถูกควบคุมได้ง่ายมากๆเลยทีเดียว เคยเป็นไหมครับ แบบหงุดหงิดเนี่ยเวลาที่คนอื่นไม่สนใจเราอย่างเงี้ยหรือรู้สึกแบบแปลกๆอึดอัดกับความเงียบในการสนทนา หรือบางทีนั้นก็อาจจะรู้สึกกังวลขึ้นมาครับ เมื่อใครสักคนหนึ่ง นานตอบแชทของเราเหลือเกินครับไอ้ปฏิกิริยาพวกนี้นะครับมันก็บอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเราแล้วคนที่เขาช่างสังเกตมากๆเนี่ยนะครับเขาก็จะสามารถเอาสิ่งเหล่านี้แหละไปเล่นงานเราได้อย่างง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจอารมณ์ตัวเองก็จะมีคนที่ไม่เข้าใจเราเหมือนกันแล้วเขาก็จะใช้สิ่งนั้นแหละครับมาควบคุมเราอยู่ดีถ้าอยากจะลองทดสอบทักษะการสังเกตของตัวเองดูนะครับว่ามันไปถึงขั้นไหนแล้วเทพหรือยังเนี่ยก็ลองใช้เวลาสักวันครับแค่สังเกตอย่างเดียวเลยเวลาที่ใครพูดอะไรออกมาก็ลองสังเกตท่าทางเล็กๆน้อยๆของพวกเขาดูครับตั้งใจดูภาษากายน้ำเสียงการหยุดพูดระหว่างคำต่างๆแล้วพอจบวันนี้นะครับเราก็จะได้เรียนรู้อะไรที่แบบสำคัญมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนเนี่ยอยากให้คนอื่นได้ยินเสียงที่ตัวเองพูดอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนั่นนะครับแต่มันก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นหรอกครับที่จะสามารถเข้าใจพลังของการเงียบมันมีความแตกต่างกันนะครับทุกท่านระหว่างคนที่พูดเพื่อที่แค่จะเติมเต็มความว่างเปล่าของตัวเองกับคนที่รู้วิธีการที่จะรอคอยจังหวะที่มันเหมาะสมแล้วไอ้ความไม่แน่นอนนี่นะครับที่มันทำให้ความเงียบนั้นมันก็ได้กลายเป็นพันธมิตรที่สำคัญที่สุดของเราไปเลยความเงียบนั้นมันไม่ใช่แค่ความเฉยชานะครับจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นกลยุทธ์เชิงรุกเลยซ้ำครับมันช่วยให้เราอ่ะได้สังเกตก่อนที่จะลงมือทำได้ไตร่ตรองได้คิดถึงคำพูดตัวเองได้รับรู้ถึงเจตนาที่มันซ่อนอยู่ของคนอื่นๆแล้วก็สามารถทำให้คู่ต่อสู้ของเรานั้นเสียหลักได้โดยที่เรานั้นไม่ต้องเปิดเผยตัวเองเลยการที่เราตอบสนองอะไรไปในขณะที่อารมณ์นั้นกำลังหุนหันพลันแล่นนี้นะครับมันก็จะถือว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่เลยทีเดียวครับเพราะเวลาที่เราพูดอะไรออกไปแบบหุนหันพลันแล่นนี้นะครับเราก็จะเปิดเผยจุดอ่อนของเราให้ข้อมูลที่มันอาจจะถูกเอาไปใช้เล่นงานเราได้ครับแล้วเราอ่ะก็อาจจะกลายเป็นคนที่คาดเดาได้ง่ายมากๆเลยทีเดียวสำหรับมาเคียเวลลี่นะครับอำนาจนั้นน่ะมันก็ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราพูดเท่านั้นนะครับทุกท่านแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือสิ่งที่เราครับตั้งใจที่จะละเว้นไม่พูดถึงมันต่างหากแหละครับพวกบรรดาผู้ปกครองผู้นำทั้งหลายแหละนะครับที่พูดมากเกินไปเนี่ยก็จะกลับกลายเป็นเหมือนกับนักโทษของคำพูดของตัวเองครับนักวางแผนกลยุทธ์ที่เปิดเผยแผนการของตัวเองเร็วเกินไปก็จะเสียเปรียบไปโดยปริยายครับเวลาที่มีคนมายั่วยุเราเขาก็กำลังคาดหวังให้เราตอบสนองไปนั่นแหละครับเวลาที่มีคนนั้นมากดดันเราพวกเขาก็ต้องการทำให้เราเสียสมดุลแต่ถ้าเกิดว่าเราครับเลือกที่จะเงียบแหละเราก็เหมือนกับว่ากำลังทำลายเกมของพวกเขาไปเลยครับความว่างเปล่าของการตอบสนองของเราอ่ะมันก็จะบังคับให้คนอื่นๆนั้นต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองนะครับต้องพยายามเติมเต็มช่องว่างนั้นด้วยความไม่มั่นใจของตัวเองสิ่งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทั้งในการโต้เถียงในการเจรจาหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ส่วนตัวของเราครับหลายๆครั้งการที่เรานั้นไม่พูดอะไรเลยเนี่ยมันก็มีน้ำหนักมากกว่าที่เราจะไปโต้เถียงด้วยซ้ำครับความเงียบนั้นมันยังคงเป็นเครื่องมือของการควบคุมตัวเองด้วยนะครับทุกท่านลองคิดดูนะครับแบบถ้าสมมติว่ามีก็อดซิลล่าบุกขึ้นมาเป็นช่วงเวลาที่วิกฤตอย่างนี้เนี่ยคนที่ยังคงความสงบได้นั้นก็จะกลายเป็นคนที่สำคัญที่สุดใน ห้องแห่งนั้นไปเลยโดยอัตโนมัติครับท่ามกลางความวุ่นวายในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังพูดคุยกำลังตะโกนหรือพยายามจะแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมาคนที่เขาสังเกตการอย่างใจเย็นไม่รีบร้อนนะครับพวกเขาจะเปล่งประกายอำนาจออกมาอย่างช้าๆแล้วก็เด่นมากเลยครับการพูดมากเกินไปนะครับมันอาจจะเป็นเหมือนกับการเดินหมากที่รีบร้อนซึ่งมันอาจจะทำให้เราเสียเปรียบได้ครับแต่การที่ควบคุมความเงียบได้เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องหยุดพูดไปเลยนะครับแต่มันหมายถึงการที่เราต้องเรียนรู้ที่จะทนต่อความไม่สบายใจของความว่างเปล่าทั้งของตัวเราเองและของคนอื่นๆครับความเงียบนั้นมันอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดจนทนไม่ได้เพราะมันบังคับให้เราต้องเผชิญหน้ากับความคิดของตัวเองแต่ว่าในพื้นที่นั้นแหละครับที่อำนาจที่แท้จริงนั้นน่ะมันซ่อนอยู่ภายในถ้าอยากลองทดสอบเรื่องนี้ในทางปฏิบัติก็ลองหาเวลาทักสิบห้านาทีต่อวันครับนั่งเงียบๆคนเดียวเลยครับไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเพลงไม่มีอะไรมารบกวนมีแค่ตัวเรากับความคิดของเราครับตอนแรกๆอ่ะเราก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อยแต่พอเวลาผ่านไปเราก็จะเริ่มตระหนักได้แล้วครับว่ายิ่งเราคุ้นเคยกับความเงียบมากเท่าไหร่แล้วแล้วก็ความเงียบของคนอื่นๆนั้นมันก็จะส่งผลกระทบต่อเราน้อยลงเท่านั้นครับความเงียบนี่นะครับมันไม่ใช่แค่การไม่มีเสียงนะครับแต่มันเป็นการปรากฏตัวของอะไรบางอย่างมันไม่ใช่ความอ่อนแอด้วยแต่มันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งเลยทีเดียวแล้วถ้าเราครับนำมันไปใช้อย่างชาญฉลาดเนี่ยนะครับมันจะสามารถกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งได้เลยนะครับความเงียบนี้นะครับถ้าเราใช้มันด้วยความตั้งใจมันจะกลายเป็นเครื่องมือของการควบคุมได้เลยทีเดียวครับมันสร้างความลึกลับบังคับให้คนอื่นนั้นต้องมาคิดเอาเองว่ามันหมายความว่ายังไงสร้างความไม่สบายใจแล้วสุดท้ายก็จะทำให้คนอื่นนั้นพยายามที่จะเข้ามาเติมเต็มความว่างเปล่านั้นเองครับคนที่เข้าใจเรื่องนี้ดีๆเนี่ยเขาจะสามารถกลายเป็นเหมือนปรมาจารย์ในการควบคุมคนอื่นได้เลยทีเดียวซุนวูนั้นเคยบอกไว้ครับว่าการทำสงครามทั้งหมดนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการหลอกลวงความเงียบมันก็เป็นวิธีที่ซับซ้อนที่สุดวิธีหนึ่งในการหลอกลวงโดยที่เรานั้นไม่ต้องโกหกอะไรด้วยซ้ำเลยใช่ไหมครับลองสังเกตนะครับในการเจรจาต่อรองคนที่พูดน้อยกว่านั้นก็มักจะได้เปรียบกว่าคนที่พยายามจะเติมเต็มทุกพื้นที่ด้วยคำพูดพวกเขาจะเปิดเผยความกังวลของตัวเองครับให้ข้อมูลที่ไม่จำเป็นแล้วก็เปิดเผยเจตนาของตัวเองเร็วเกินไปในขณะเดียวกันคนที่รู้วิธีที่จะเงียบเนี่ยเขาก็จะบังคับให้คนอื่นต้องพูดมากขึ้นเปิดเผยความไม่มั่นใจของตัวเองความเงียบนั้นมันก็ได้สร้างความตึงเครียดที่สามารถเอาไปใช้บีบคั้นคู่ต่อสู้ได้โดยที่เรานั้นไม่ต้องขึ้นเสียงแต่อย่างใดเลยด้วยซ้ำครับพวกผู้นำที่สร้างความลึกลับให้กับตัวเองนะครับพวกเขาเองก็มักจะได้รับความเคารพมากขึ้นในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะความไม่แน่นอนของเขานั้นมันทำให้คนอื่นควบคุมเขาได้ยากขึ้นครับคนที่คาดเดาได้ง่ายๆพูดอะไรตรงไปตรงมาตอบสนองทันทีทันใดเนี่ยจะสามารถถูกควบคุมได้ง่ายกว่าแต่คนที่ทิ้งคำถามไว้โดยที่ไม่มีคำตอบคนที่สร้างการหยุดชะงักเป็นกลยุทธ์คนที่ไม่เปิดเผยอารมณ์หรือเจตนาของตัวเองในทันทีทันใด จะใช้อำนาจที่มองไม่เห็นเหนือคนอื่นได้ครับ ความเงียบนั้นนะครับ มันยังสามารถใช้เป็นเหมือนการลงโทษอย่างหนึ่งนะครับ ในการโต้เถียงหรือในความสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับ การที่เราครับไม่ตอบสนองอะไรเลยเนี่ย บางทีนั้นมันเจ็บปวดยิ่งกว่าคำพูดแบบรุนแรงใดๆอีกนะครับ เวลาที่คนคาดหวังปฏิกิริยาจากเราครับ แต่เราอะต้องเผชิญหน้ากับความว่างเปล่า ความหงุดหงิดนั้นน่ะมันจะทำให้เราครับทนไม่ได้ แล้วก็หงุดหงิดขึ้นไปอีกครับ แล้วก็ทำไมมันไม่ตอบอะไรเราเลยวะอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งสิ่งนี้ครับมันเกิดขึ้นก็เพราะว่ามนุษย์เราครับมีความต้องการทางจิตวิทยาอย่างหนึ่ง นั่นก็คือต้องการอยากจะรู้ครับว่าคนอื่นคิดอะไร เพื่อที่จะได้ปิดเรื่องนั้นไป จะได้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วพอสิ่งนั้นมันถูกปฏิเสธ เราก็จะถูกบังคับให้ต้องรับมือกับความไม่แน่นอน คนที่เข้าใกล้กลไกนี้นะครับ พวกเขาอ่ะก็จะสามารถใช้มันเพื่อควบคุมอารมณ์ของคนอื่นได้เลยทีเดียวครับ กลยุทธ์นี้เนี่ยถ้าเอาไปใช้ในทางที่ผิด มันก็จะสามารถกลายเป็นอาวุธที่ร้ายกาจได้เลยนะครับ มันสามารถทำให้คนรู้สึกโดดเดี่ยว อ่อนแอ แล้วก็สร้างการพึ่งพาทางอารมณ์ ในอีกคนที่เริ่มจะโหยหาการยอมรับอะไรก็ได้ อย่างสิ้นหวัง พวกนักควบคุมเก่งๆนี่นะครับ เขาก็จะทำแบบนี้นะครับเขาจะสลับช่วงเวลาที่ให้ความสนใจกับช่วงเวลาที่หายไปนานๆ บังคับให้อีกคนนั้นต้องกระเสือกกระสนเพื่อที่จะดึงความสนใจของพวกเขากลับมา สิ่งนี้นั้นมันก็จะสร้างวงจรของการยอมจำนนและความปรารถนาที่ดักเหยื่อไว้ในเกมทางจิตวิทยา ดังนั้นครับ ความเงียบนั้นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่อยู่เฉยๆนะครับ แต่มันสามารถเป็นเครื่องมือของอำนาจ หรือเครื่องมือของการครอบงำก็ได้ครับ มันสามารถใช้เพื่อการรักษาความสงบ และการวางแผนกลยุทธ์ได้ แต่ในขณะเดียวกันน่ะมันก็สามารถใช้เพื่อทำให้สับสนลงโทษแล้วก็ควบคุมได้ การที่รู้ว่าเราจะใช้มันเมื่อไหร่ แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราควรจะทำลายความเงียบนั้นไปนั้น มันคือสิ่งที่แยกคนที่ควบคุมมันได้ ออกจากคนที่ถูกมันควบคุมครับ แล้วเราอ่ะจะเรียนรู้วิธีการที่จะใช้การหายไปนี้ได้ยังไงกันนะ บางทีการที่เราเงียบไปบ้างนี้นะครับ มันก็กลับพูดได้ดังกว่าคำพูดใดๆซะอย่างนั้นแหละ การที่เราจะชนะเนี่ยนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าเรานั้นจะต้องออกไปให้คำแนะนำตลอดเวลา การที่เราจะก้าวไปข้างหน้า บางทีมันก็หมายถึงการที่เรานั้นต้องถอยกลับมาในเวลาที่เหมาะสม ความว่างเปล่าที่ถูกใช้ให้เป็นประโยชน์นี่นะครับ มันจะกลายเป็นองค์ประกอบที่สามารถสร้างความตึงเครียด ดึงดูดความสนใจ แล้วก็ทำให้คนที่คาดหวังความแน่นอนจากเรานั้นถึงกับสั่นคลอนได้เลยทีเดียวครับ ในภาพยนตร์นั้น ฉากที่เงียบสงัดที่ถูกวางไว้ในจังหวะที่เหมาะสม มันก็อาจจะน่าตกใจ น่ากลัวกว่าฉากจัมป์สแกร์เสียอีก ในงานศิลปะพื้นที่ที่มันว่างเปล่า บนผืนผ้าใบบางทีแล้วมันอาจจะสื่อความหมายได้มากเท่ากับสีที่ถูกวาดลงไปเลยด้วยซ้ำครับ ในความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์เราเนี่ยแล้วก็ในเรื่องของอำนาจมันก็เหมือนกันครับ การที่เรานั้นหายไปอย่างมีแผน มันก็จะกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็น สร้างความคาดหวัง แล้วก็เปิดโอกาสให้คนอื่นๆนั้น ได้ฉายความกลัวและความคาดหวังของตัวเองออกมา ซุนวูครับเขาก็เคยกล่าวไว้ว่าวิธีที่ดีที่สุดในการเอาชนะความขัดแย้งนั้น มันไม่ใช่การเผชิญหน้ากันโดยตรง แต่เป็นการค่อยๆลอกความหมายของมันออกไป แทนที่จะไปต่อต้านการโจมตีโดยตรง การถอยกลับมาตั้งหลักก่อนนั้นมันจะดีกว่า ปล่อยให้ศัตรูของเราหมดแรงไปเอง หลักการนี้ครับมันใช้ได้กับหลายสถานการณ์เลยทีเดียว ตั้งแต่การโต้วาทีที่ความเงียบของเรานั้นมันสามารถปลดปล่อยอาวุธคู่ต่อสู้ได้ ไปจนถึงความสัมพันธ์ที่เว้นระยะห่าง มันก็อาจจะทำให้คนอื่นนั้นตระหนักถึงคุณค่าที่แท้จริงของเราได้ มาคิเวลลี่เองนะครับก็เคยพูดถึงแนวคิดที่บอกว่าพวกผู้นำหรือว่าผู้ปกครองครับที่แสดงตัวตนหรือว่าใกล้ชิดประชาชนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยพวกเขาจะกลายเป็นคนที่คาดเดาได้ง่าย แล้วก็จะสูญเสียความลึกลับไป แต่คนที่รู้จักถอนตัวครับ รู้จักเสนอหน้าในเวลาที่เหมาะสมนั้น มันจะยิ่งเพิ่มอำนาจของพวกเขามากขึ้นไปอีกครับ เพราะว่าการหายหน้าหายตาไปของพวกเขานั้น มันจะทำให้ประชาชนนั้นรู้สึกได้ครับ และผู้คนเองครับก็มักจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าของผู้นำที่พร้อมอยู่เสมอ แต่พวกเขาน่ะจะให้คุณค่ากับคนที่ปรากฏตัว และดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่หายาก แล้วก็จำเป็นจริงๆ ตั้งหากแหละครับ บางทีนะครับเราก็อาจจะประเมินพลังของการไม่ทำอะไรเลยต่ำไปนะครับ ในโลกที่ทุกคนน่ะอยากจะให้คนอื่นเห็นตัวเอง ในที่ที่ทุกนาทีของความเงียบนั้นรู้สึกเหมือนกับเป็นโอกาสที่สูญเสียไป คนที่รู้วิธีที่จะก้าวถอยหลังออกมาก็จะโดดเด่นขึ้นมาอย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับ การหายไปของเราอ่ะมันสามารถถูกตีความได้หลายแบบเลยนะครับ มันสามารถสั่งให้เกิดความเคารพปลุกเร้าความกลัว หรือแม้แต่กระตุ้นความปรารถนาทุกอย่างอ่ะมันขึ้นอยู่กับเจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นๆครับ ทีนี้ลองนึกถึงเพื่อนที่หายหน้าหายตาไปจากโซเชียลมีเดียสิครับ แล้วทันใดนั้นเองทุกคนก็อยากรู้เราว่าเขาอะไปไหนมา หรือเพื่อนร่วมงานที่ไม่ตอบอีเมลเราทันทีทำให้คนอื่นต้องรอคอย หรือแม้แต่คนที่เราเพิ่งเจอครับ แล้วเราทักไปหาเขา แล้วเขาก็ดันไม่ได้ตอบข้อความเราทันที มันก็อาจจะทำให้เราครับคิดถึงเขามากขึ้น ความเงียบและการหายไป มันก็เล่นกับจิตใจของคนเราจริงๆเลยนะครับ เวลาที่อะไรบางอย่างนั้นมันไม่ได้มีให้เราใช้อยู่ตลอดเวลา เราอาจจะเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราเคยละเลยไปก็เป็นไปได้ กลยุทธ์นี้มันก็ต้องใช้การควบคุมตัวเองด้วยนะครับ ถ้าใช้มากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คนเรารู้สึกโดดเดี่ยวแทนที่จะดึงดูดคนอื่นๆนะ การที่เราครับเข้าถึงยากเกินไป มันก็อาจจะนำไปสู่การถูกลืมมากกว่าการที่เราจะถูกปรารถนานะครับ เคล็ดลับนั้นมันก็อยู่ที่ความสมดุลครับ การที่เรารู้ว่าเราควรจะหายไปเมื่อไหร่ แล้วจะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งเมื่อไหร่ จะสร้างความว่างเปล่าตอนไหนดีนะ แล้วก็จะเริ่มเติมเต็มมันตอนไหนดี การสังเกตก่อนที่จะลงมือทำมันให้ข้อได้เปรียบกับเรามากเลยครับ การที่เราอ่ะหลีกเลี่ยงการตอบสนองแบบหุนหันพลันแล่น มันก็จะช่วยปกป้องเราจากกับดักทางอารมณ์ การที่เราเงียบเมื่อเผชิญหน้ากับการยั่วยุ ก็จะทำให้คนที่คาดหวังการตอบสนอง จากเรานั้นถึงกับสั่นคลอนไปเลย การสร้างความลึกลับในระดับหนึ่งมันก็ทำให้เราครับคาดเดาได้ยากขึ้น แถมยังควบคุมได้ยากขึ้นด้วยครับ ดังนั้นทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันก็ต้องอาศัยวินัยในระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งมันมีเพียงคนไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเต็มใจที่จะพัฒนาทักษะเหล่านี้ ถ้าคุณนั้นอยากจะลองนำภูมิปัญญาเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ ก็ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้ครับ ฝึกฝนทักษะการสังเกตของคุณ แทนที่จะพยายามเข้าไปแทรกแซงหรือตอบสนองอะไรทันทีทันใด ลองฝึกฝนที่จะฟังอย่างตั้งใจ สังเกตการแสดงออกทางสีหน้า ท่าทาง และช่วงเวลาที่ความเงียบของคนอื่นนั้น มันเผยให้เห็นอะไรมากกว่าคำพูดของพวกเขา ลองทดสอบพลังของการหยุดชะงัก ในการสนทนา ในการตัดสินใจ หรือในสถานการณ์ใดๆก็ตามครับ ที่แรงกระตุ้นแรกของเราคือการพูดโดยไม่คิด และที่สำคัญที่สุดคือ พยายามลดการเปิดเผยเรื่องราวที่ไม่จำเป็นของเรา ไม่ว่าจะเป็นบนโซเชียลมีเดียในการพูดคุย เรื่องราวชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่ในช่วงเวลาที่ตึงเครียด แล้วลองดูครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราอ่ะเข้าถึงได้ยากขึ้น ความเงียบถ้าเราอ่ะใช้มันอย่างชาญฉลาด มันก็จะสามารถเปลี่ยนวิธีที่คนอื่นมองเราได้ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับ มันก็ยังสามารถเปลี่ยนวิธีที่เรามองตัวเองได้ด้วย มันช่วยเสริมสร้างการควบคุมตัวเอง คนที่ควบคุมความเงียบของตัวเองไม่ได้ ก็จะถูกควบคุมโดยเสียงที่ดังของโลกภายนอกนั่นเองครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้น ก็ขอให้สมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ